สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ศาสตร์แห่งธรรมะพระราชาว่าด้วยเรื่องธรรมะธัมโมครับ อรุณสวัสดิ์ครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการศาสตร์แห่งธรรมะพระราชาผมสุธีสุขสากลครับ
นพดล ทิติภาธรครับ
พบกันยามเช้า 5 นาฬิกาถึง 5 นาฬิกา 30 นาทีทุกคลื่นวิทยุกระจายเสียงในเครือกองทัพบกทั่วประเทศครับ
คงจะตื่นกันทั่วแล้วนะครับ ขยับขยาย
ครับ
เตรียมทำงานกันต่อนะครับ
ครับในชีวิตของคนเราเนี่ยนะครับร่างกาย ก็เป็นส่วนที่ถือว่าเป็นพื้นฐานใน การทำกิจการต่างๆถ้าเกิดว่าร่างกายดี นะครับก็เหมือนกับเรามีอุปกรณ์ที่ดี นะครับเครื่องไม้เครื่องมือสำคัญที่สุดก็คือร่างกายคนเรานี่แหละนะฮะ
ครับ
ถ้าเกิดว่าเราดูแลดีก็สามารถที่จะเอาไปทำประโยชน์ได้เยอะนะครับ
ทั้งเครื่องไม้เครื่องมือที่เราเห็นจากภายนอก
ครับ
แล้วก็เครื่องใน <laughs> เครื่องในนี่สำคัญนะเพราะว่ามันจะป่วยมาจากข้างใน
ใช่ครับ สำคัญนะฮะ ถูกต้องเลยฮะ
นะฮะ
ครับ
มันไม่ได้ป่วยในวันเดียวนะ ข้างในนี่แปลกนะ
สะสมนะ
สะสมเพราะว่าร่างกายเราเนี่ย เขาบอกว่าโอ้ร่างกายเรานี่ก็ มีประสิทธิภาพเยอะนะ
ครับ
ในการที่จะป้องกันอะไรต่างๆ ที่จะทำให้เราเกิดอาการป่วยได้ง่ายๆ
อืม
คือร่างกาย พลังข้างในมันจะปะทะก่อน มันจะปะทะให้
อืม ครับ
จนกระทั่งเราไม่ไหว มันจะแสดงอาการออกมา
อ๋อครับเพราะฉะนั้น ต้องหมั่น ตรวจเช็ค
ครับ
นะครับถ้าเป็นรถยนต์เนี่ยก็เรียกว่า เขาเรียกนะ
เช็คระยะ
เช็คระยะ นะกี่หมื่นโลก็ว่าไป
ครับ
ถ้าเป็นคนก็ตามวัย นะฮะ ช่วงเด็ก
นอกจากเช็คระยะแล้วต้อง <laughs> เช็คล้อด้วยนะ
ๆอืม
ใช่ไหม
ครับ
ล้อของรถนี่สำคัญนะ
อืม
เขาก็จะมีวงรอบในการเปลี่ยนเหมือนกันนะ
ครับคือเช็คทุกส่วนนะครับที่อาจจะมีผลทำให้ คุณภาพในการขับขี่ลดลงนะครับอย่างเช่นระบบ เกียร์ระบบเบรก รวมไปถึงยางนะครับศูนย์ที่ได้มาตรฐานเขาก็จะให้คำแนะนำ นะครับตรวจเช็คดูแล้วยางสึกเยอะเลย นะครับถ้าเกิดว่าขับไปมันอาจจะทำให้ ปริแตกหรือระเบิดได้
ครับ
เขาก็จะให้คำแนะนำแน่นอนครับทุกคำแนะนำ มีราคาที่ต้องจ่าย นะครับเช่นเดียวกันครับร่างกายของคนเราเหมือนกันเวลาไปหาหมอที่โรงพยาบาลตรวจสุขภาพสเกิร์ตนะฮะ
ครับ
นักร้องดัง ในสมัยที่อยู่น่าจะค่ายคีตามั้งตอนนั้น นะครับ ก็ ปัจจุบัน เธอก็บอกว่าเป็นผู้ป่วยมะเร็ง เรื่องของการ มีประจำเดือนอะไรเงี้ยนะฮะ
อาจจะมามากกว่าปกติ
ใช่ครับก็คิดว่ามันเป็นเรื่องที่เอ๊ะคนอื่นเขาก็เป็นมั้ง นะครับแล้วก็ กินยานะฮะดูแลตัวเองไปถ้ามันไม่ปวดมากถ้าปวดก็กินยาแก้ปวดอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ก็คิดว่าน่าจะเอาอยู่ เธอก็เลยออกมาพูดเพื่อเป็นอุทาหรณ์นะครับบอกกล่าวกับ ผู้คนบอกว่า อย่าได้ประมาทนะทุกความผิดปกตินั่นคือข้างในมันฟ้อง
ครับ
นะฮะ
ใช่
มันฟ้องว่ามันไม่เหมือนเดิมแล้วนะมันต้องมี <coughs> โอกาสเข้าอู่แล้วนะ
อืม
ครับ
ครับ
ไปซ่อมแล้วได้แล้วนะ
ครับ
ครับ
เออ มันจะเตือนก่อนล่วงหน้านะ
ครับ
อยู่ที่ว่าเราจะสนใจมันหรือเปล่า
ครับ เพราะฉะนั้นเมื่อเรารู้สึกได้ว่ามันมีบางสิ่งบางอย่างที่ผิดปกตินะครับเช่นมือไม้ของเราเนี่ยใช้งานปกติ เราก็ไม่ได้สังเกตสังกาอะไรแต่เอ๊ะหลังๆมา ชักจะชาบ่อยๆ
อืม
ที่ปลายนิ้วนะฮะ หรือ อย่าง พี่ลูกเป็ดนะ
ครับครับพี่ลูกเป็ดทีมงานของเราเนี่ยนะฮะที่ไปทำกิจกรรมกับเราบ่อยๆเนาะ
คุณนิวัฒน์นะคุณนิวัฒน์ ครับ วันดีคืนดีก็พบว่า แขนไม่มีแรง
อืม
นะฮะ บอกว่านอนทับแขน
นอนทับแขนตัวเองแล้วก็หลับลึก
นอน หลับลึก
หลับลึกไป
นะ
นะครับ
เลือดมันไม่วิ่งหรือว่ายังไง
เออมันก็ทำให้พวกเส้นประสาทพวกระบบ
นะครับ อืม
กล้ามเนื้อเส้นเอ็นเนี่ยมันเสียหายไปชั่วระยะเวลาหนึ่ง นะ
อืมครับ แล้วก็ส่ง
แม้ว่าจะเป็นคนที่มีร่างกายแข็งแรงนะ
ดูสิขนาดต้นทุนดีนะ
ต้นทุนดี
ครับ ก็แปลว่าโรคภัยไข้เจ็บเนี่ยมันซ่อน มันแฝงอยู่ในเนื้อในตัวของเราเห็นความผิดปกติเกิดขึ้นหรือสังเกตเห็นความผิดปกติเกิดขึ้นเนี่ย รีบไปพบแพทย์นะครับบางที มองตาเปล่าไม่เห็นแพทย์เขามีอุปกรณ์ในการส่องในการดูหรือไม่ก็เอา
ครับ
ปัสสาวะบ้างโลหิตบ้างเนี่ยนะฮะไปตรวจไปเช็คดูก็จะได้รู้สมมติฐาน นะครับ คนไทยทั่วไปบอกถ้าตรวจไม่เจอตรวจไม่พบ ก็ยกให้เป็นโรคอะไรฮะ ตรวจไม่พบสาเหตุเนี่ยนะว่าป่วยด้วยอะไรเนี่ย
อ่า
เขาก็ยกให้เป็นเรื่องของโรคกรรมนะ
ครับ แล้ว
<laughs> นะฮะแล้วก็ว่าแล้วก็ไป
อ่า
หารักษาแบบแผนทางเลือกนะ
ครับ
โดยวิธีการอื่นๆอันนี้ก็เป็นเรื่องของขวัญเรื่องของกำลังใจแต่เชื่อนะฮะว่าวิทยาการสมัยใหม่เนี่ยนะครับโรงพยาบาลหนึ่งอาจจะหาไม่เจออีกโรงพยาบาลหนึ่งอาจจะหาเจอ นะครับ
ใช่ครับ
ก็ขึ้นอยู่กับว่าเราบอก
ขึ้นอยู่กับเครื่องไม้เครื่องมืออุปกรณ์แล้วก็ประสบการณ์ของแพทย์ด้วย
ครับ
อันนี้สำคัญมาก
แล้วก็บางทีการบอกเล่าอาการอย่าง รอบด้านครบครันเนี่ยคุณหมอก็นำไปวินิจฉัยได้ตรงมากขึ้น เหมือนกับการออกแบบ ภาพ ผ่าน AI นะ
ครับ
การออกแบบภาพผ่าน AI ทำคลิป AI ทำภาพ AI เนี่ย มันขึ้นอยู่กับ prompt ก็คือการที่เรา
ไปสั่งงานมัน
สร้างงานมัน
ครับ
ให้คำสั่งไปอย่างไรละเอียดหรือไม่
ต่อให้ได้ทำเรื่องเดียวกันด้วย
ฮะ
แต่คำสั่งถ้าคนละชุดเนี่ย
ครับ
สิ่งที่ออกมาสิ่งที่มันประมวลผลออกมานี่ไม่เหมือนกันแน่นอน
พูดง่าย
อาจจะมีส่วนคล้ายคลึงกันบ้าง
อืม
แต่ว่า ความมองแล้วก็มันลึกซึ้งสามารถที่จะนำมาใช้งานได้
ครับ
นะต่างกันนะ
เพราะฉะนั้นความคมของเรื่องราวต่างๆมันก็ขึ้นอยู่กับการที่ การกรอกข้อมูล นะฮะเหมือนชีวิตเราเนี่ย เราต้องการสไตล์แบบไหนในการใช้ชีวิตเนี่ยนะฮะ มันก็เป็นตัวที่กำหนดแนวทางหรือผลลัพธ์ที่ออกมา เพราะฉะนั้นชีวิตของคนเราที่ มีความรู้สึกว่าโอ้ใช้ไปเถอะชีวิตเนี่ยไม่ต้องไป อะไรมากมาย ใช้ชีวิตแบบธรรมะธัมโมเนี่ยเป็นเรื่องของคนแก่คนเฒ่า คนยุคเก่ายุคหลังนู่น นะไม่ใช่ยุคปัจจุบัน
โอ้ยุคเราต้องสุดเหวี่ยงนะ
สุดเวียง
อืม
หาตังค์ได้เยอะๆเป็นสุดยอด
เออ
การใช้ชีวิตในยุคปัจจุบันมี ความฝันว่าอยากจะได้เงินล้านมันเป็นเรื่องของคนยุคเก่าแล้วทุกวันนี้มันต้องเป็น10 ล้าน100 ล้านนะ
ครับ
นะฮะ
อืม เออบางทีการสุดเหวี่ยงเกินไปก็ไปกระทบ กับสิทธิ์ของคนอื่น
แน่นอน
นะอย่างเช่นนักท่องเที่ยวที่แบบมาเที่ยวเมืองไทยเนี่ยนะ
แน่นอนฮะ ครับ
หลายคนที่สุดเหวี่ยงนะโดยเฉพาะนักท่องเที่ยวชาวอิสราเอลเนี่ยนะ
อืม ครับ
ที่ไปสร้างปัญหาให้กับหลายพื้นที่
ครับ
ที่บ้านผมก็เหมือนกันนะเวลาเขาปาร์ตี้กันเนี่ยเสียงนี่ดังมากเลยนะ
ที่เกาะพะงันนะฮะ
ต้องมีการแจ้งตำรวจให้ไปจัดการ
อืม ครับ เพราะฉะนั้นถ้าไม่มีอะไรมาคอยควบคุมเลยเนี่ยเขาบอกว่าความโลภของมนุษย์เนี่ยมัน ต่อให้ยกภูเขา ทองคำให้ทั้งลูก ก็ไม่
ครับ
พึงใจไม่พอใจ
เดี๋ยวเขาต้องหาเพชรไปประดับบนยอดภูเขาทองคำเชื่อดิ
เอาอีกนะฮะ ทองไม่พอ
อืม ไม่พอ <chuckles> มีเพชรอยู่
<laughs> ต้องเพชรอีกนะฮะ ก็ลองนึกดูนะสมมติว่าในหมู่บ้านเราเนี่ย มีคน เหมือนเป็นพ่อมดแม่มดในการหาเงินนะ
ครับ
พ่อมดแม่มดเนี่ยเหมือนก็จะเสกได้นะ
อืม
หรือมีวิธีมีกลอุบายอะไรก็ตามแต่หาเงินได้เก่งๆหาเงินได้เยอะๆเนี่ยนะฮะ ในหมู่บ้านก็อยู่กันอย่างสงบสุขมาโดยตลอดแต่มีคนหนึ่งเนี่ย เข้าไป ถามชาวบ้านว่าที่แถวนี้เนี่ยขายไร่ละเท่าไหร่ ถ้าเกิดคำตอบคือไร่ละแสนเนี่ย นะฮะแล้วมีพื้นที่อยู่ตรงนั้น ประมาณกี่ตารางกิโลเมตรก็ว่าไปเขาขอเหมาซื้อทั้งหมดเนี่ย
อืม
เป็นเจ้าของ พื้นที่ตรงนั้นทั้งหมดทั้งหมู่บ้านเลยเนี่ย จะเกิดอะไรขึ้นนะ
ครับ
ผู้ใหญ่พูดอะไรได้ไหม เจ้าของ
<chuckles>
<laughs> ใช่ไหมฮะ
เออ
ทั้งผู้ใหญ่ทั้งกำนันคนที่อยู่ในหมู่บ้านนี่ ต้องเกรงอกเกรงใจไหม ใช่ไหมฮะ
ครับ
เพราะฉะนั้นมันก็ต้องมีความพอดิบพอดีพอเหมาะพอสมไม่เช่นนั้นในโลกใบนี้เนี่ยวุ่นวายนะเขา จะถือว่าขับเคลื่อนด้วยเงินมีเงินแล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างมันจบ อันนี้เป็นความเข้าใจผิดอย่างแรงเหมือนกันนะฮะ ครับเพราะฉะนั้นในหลวงรัชกาลที่9ท่านก็ พระองค์ก็พระราชทาน แนวทางที่เราเรียกกันว่าพอเพียงเนี่ยจริงๆแล้วควรจะทบทวนเรื่องนี้อยู่บ่อยๆนะครับอย่างเช่นตอนหนึ่งที่ ได้พระราชทานแก่คณะกรรมการจัดตั้งโรงเรียนสงเคราะห์เด็กยากจน นะครับพระราชทานเมื่อวันเสาร์ที่ 23 กุมภาพันธ์ 2517 51 ปีมาแล้วครับ เรามาดูพระราชดำรัส
อืม เออ
ที่พระราชทานไว้เมื่อ 51 ปีที่แล้ว
ครับ
นะครับเกี่ยวกับเรื่องของการจัดตั้งโรงเรียนสงเคราะห์เด็กยากจน พระองค์พระราชทานว่า ในสมัยปัจจุบันคือเมื่อ 51 ปีที่แล้วนะฮะ
ปี17นะ
ปี 17 ในสมัยปัจจุบันนอกจากความรู้ในวิชาการซึ่งสอนกันอยู่ ยังต้องมีความรู้ในทางธรรมะ คือความเป็นอยู่ในจิตใจของแต่ละคน การที่เป็น คนดี เป็นคนที่มีความรู้ในทางเหตุผลนี้ สามารถที่จะทำให้คนอยู่ด้วยการ ร่วมกันอย่างดี ไม่ทะเลาะเบาะแว้งกันช่วยเหลือสามัคคี นอกจากนี้จะช่วยให้คนสามารถที่จะเรียนวิทยาการได้ ผู้ใดที่เรียนวิทยาการแต่ฝ่ายเดียวจะไม่สามารถปฏิบัติตนเป็นมนุษย์ ถ้ามีศีลธรรมอยู่ในจิตใจก็สามารถปฏิบัติตนเป็นมนุษย์ที่ดีเป็นประโยชน์ต่อตนเองและต่อผู้อื่นฉะนั้น จึงเป็นเหตุให้เห็นความสำคัญของศีลธรรมมิใช่ว่าจะให้คนทั่วไปทุกคนสนใจศาสนาศึกษาศาสนาให้มากจนเป็นผู้ที่ได้ชื่อว่าธรรมะธัมโม แต่ตั้งใจที่จะให้ผู้ที่มีความรู้ทางวิทยาการสามารถที่จะใช้วิชานั้นให้เป็นประโยชน์โดยอาศัยธรรมะซึ่งเป็นสิ่งที่เป็นประโยชน์แก่ทุกคน ถ้าคนมีความข้องใจมีความไม่สบายใจธรรมะก็ปลอบใจ คนไหนที่มีความรู้คนไหนมีความตั้งใจที่จะปฏิบัติงานก็จะช่วยให้ปฏิบัติงานสำเร็จ คนไหนที่มีธรรมะแล้วจึงมีความเจริญและธรรมะจึงเป็นสิ่งสำคัญสำหรับชีวิต
ครับก็เป็นความรู้ คู่ศีลธรรมคู่คุณธรรมด้วยนะก็คือถ้ามีความรู้อย่างเดียวเนี่ย
ความรู้คู่คุณธรรม
บางทีเวลามาทำการทำงานเนี่ยนะแต่ว่าขาดในเรื่องของ ศีลธรรมเนี่ยนะฮะ
ครับ
ก็พาหน่วยงานและองค์กรเละได้เหมือนกันนะครับ
เละสิฮะคือใช้สมองอย่างเดียวไม่ใช้หัวใจเลย ใช่ไหมฮะก็คือใช้ทั้งความรู้ใช้ทั้งความรู้สึกนะความรู้กับความรู้สึกมันคนละเรื่องกัน นะครับความรู้สึกนึกคิดเอาใจเขามาใส่ใจเรานะครับบางคนบอกว่า รู้เขารู้เรารบ100 ครั้งไม่เคยไปสักครั้ง
อยู่แนวหลังตลอดอ่ะ
<laughs> อยู่แนวหลังตลอดนะฮะ
อืม
วันนี้ก็นำบทเพลงมาฝากโดยเฉพาะอย่างยิ่งในสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาปัจจุบันนี้ก็ยังคง ดำรงภารกิจอยู่
ครับ
<coughs> ยังไม่สงบ
อืม
ยังไม่จบภารกิจ
ครับ
นะครับ
ทหารยังคงทำหน้าที่อยู่นะ
ทำหน้าที่อยู่
ตรึงตามแนวชายแดนอยู่
ครับเพื่ออะไร เพื่อผืนดินไทยครับ สวัสดีครับคุณกนกวรรณครับ สวัสดีครับพี่สวัสดิ์ชาดาครับ พี่สุบินจันทคามครับอะไรอะไรก็ไม่แน่นอนเนาะใช่เลยครับ คุณยายแอ๋วครับสวัสดีครับคุณยายแอ๋ววัดสะเกตนะฮะพี่นันทวันถิ่นทวีครับสวัสดีครับ นามสกุลเดียวกับผอ.สมพงษ์พลตรีสมพงษ์ถิ่นทวีเลยฮะเป็นญาติกันไหมฮะ หรืออยู่พนัสนิคมหรือเปล่าฮะ อะไรอะไรก็ไม่แน่นอน พี่ดวงรักครับ ปะติวฮะปะติวสวัสดีครับ
สอง
2 นาที บทเพลงเพื่อผืนดินไทยครับ
ครับเป็นบทเพลงสร้างสรรค์เพลงหนึ่งนะครับ
ครับ
เออแผ่นดินผืนดินนะฮะ
ครับ
เราก็มีอยู่แค่นี้นะฮะ
ครับ
คงไม่เพิ่มไปจากนี้เพราะว่าไม่ได้ไปรุกรานใคร
ใช่ครับ แต่เราจะรักษาให้คงอยู่แบบนี้ ได้นานแค่ไหนนั้นก็ต้อง ช่วยกัน นะฮะทหารหารก็ปฏิบัติหน้าที่รักษาขวานทองของเรานี้นะครับ
อืม
การที่เรามีแผ่นดินเนี่ยถ้าจะว่ากันตาม ปรมัตถ์หรือความเป็นจริงของโลกแล้วก็คือไม่มี ที่ดินเป็นของใครโดยแท้
ครับ
นะฮะช่วงเวลาหนึ่งก็อาจจะเป็นของชาติหนึ่งประเทศหนึ่งช่วงเวลาหนึ่งอาจจะเป็นของประเทศอื่นไป นะครับเหมือนอาณาจักรในสมัยโบราณอย่างชมพูทวีปนะฮะ ก็ยัง
โอ้กว้างใหญ่ไพศาลมากใช่ไหมครับสมัยก่อนเนี่ยนะ
โอ้โห มหาศาลนะครับไม่มีหรอกนะฮะที่เป็นอินเดียเนปาลอะไรในปัจจุบันสมัยก่อนก็อาจจะ
เขาเรียกชมพูทวีปเลยใช่ไหม
ชมพูทวีป นะครับ ทีนี้ประเทศไทยของเราก็เช่นเดียวกันก็ ในอดีตก็ไม่ใช่ สยามไม่ใช่คำว่าไทย อาจจะเป็นอาณาจักรอะไรมาก่อนใช่ไหมฮะ
ครับ
ก็เปลี่ยนชื่อ นะฮะเปลี่ยน วิถีมาเรื่อยบางแห่งที่เป็นเมืองอยู่ในปัจจุบันอย่างเช่นกรุงเทพมหานครแต่ก่อนนั้นก็เป็นทุ่ง ใช่ไหมบางกะปินั่นก็เป็นทุ่งบางกะปิ
บางเขนนี่ก็เป็นทุ่งบางเขน
แถวโรงพยาบาลพระมงกุฎนี่ทุ่งอะไรฮะ
ทุ่งพญาไท
ทุ่งพญาไทใช่ไหมฮะ
ครับ
นี่ขนาดเราเกิดในยุคนี้เนี่ยซึ่ง ภาพย้อนกลับไปเมื่อ 50-60 ปีที่แล้วตอนที่สร้างอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิขึ้นมา ไปดูภาพเก่าๆโอ้โหแถวนี้ก็ยังเป็นทุ่งอยู่เลยถนนราชวิถีนะฮะ
อืม ครับ
เรียกว่า เหมือนทุ่งนาในชนบทเลย
อืม
ผ่านมาแค่ 50-60 ปีทำไมมันดูเป็นบรรยากาศที่รถรา การจราจรแน่นหนา ได้ขนาดนี้แล้วถ้าอีก50 ปีข้างหน้า
ครับ
มันจะเป็นยังไง
อืม นะ จะลงดินหรือลอยฟ้ามากขึ้นอีก 50 ปีข้างหน้าอาจจะเป็นยวดยานที่บินได้แล้วก็ได้ไม่แน่หรอก
ครับ เป็นไปได้ฮะเป็นไปได้
บินแล้วล่ะ
นะครับเอาแค่วิถีชีวิต ปกติทุกวันนี้ที่ AI เข้ามามีบทบาท นะครับการใช้ชีวิตของผู้คนก็เปลี่ยนไปแล้วจริงๆนะครับ
อืมนะเราจะได้เห็นอะไรอีกเยอะนะ
เยอะเลยฮะ
เดินบนน้ำได้ด้วยรองเท้าคู่หนึ่งอะไรเงี้ยก็เป็นไปได้
ครับ
นะสวมรองเท้าที่มีนวัตกรรมเจ๋งๆ
ใช่ฮะ
คุณก็วิ่งบนน้ำไปเลย
เป็นไปได้เลยนะอย่างที่เราเคยเห็นนะที่แม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยคนก็ยัง
อืม
ใช้
เครื่องเล่นของเขาอะนะเขาเรียกอะไร
การ เครื่องเล่นของเขา
ครับ
ดูสิฮะ หรือ พารามอเตอร์เหรอ
อืม พารามอเตอร์คนก็เล่นกันเยอะเหมือนกันนะ
ถูกไหม เยอะนะนี่คือ
แต่พารามอเตอร์อย่าไปเล่นแบบทหารพม่านะที่เขาโจมตีชนกลุ่มน้อยอะ
ทำไมฮะ อ๋อ
เออ
ครับ
นะกลุ่มที่มีการปะทะกับรัฐบาลทหารพม่า เออเขาใช้เนี่ยพารามอเตอร์เนี่ยนะติดอาวุธ
อืม ครับ
ขึ้นไปแล้วถล่มลงมาเนี่ยนะ โอ้
จึงไม่น่าแปลกใจที่ เด็กๆถามแม่ทัพกุ้งนะ
อืม
ว่าในอนาคตจะมี ใช้ AI ในการรบแทนพี่ๆทหารไหมอะไร
ครับ
แม่ทัพก็ยอมรับว่ามันก็เป็นไปได้ นะ
อนาคตก็หุ่นยนต์ก็จะมาสับกันนะ
ใช่
แล้วก็คนบัญชาการอยู่ใต้ดิน
นะครับ
บนท้อง
คนนะ
ใช่ บนท้องฟ้าก็จะเต็มไปด้วยโดรน
อ๋อครับ คือเป็นการ <coughs> พิทักษ์กำลังรบเหรอ
ครับ
<laughs> อนุรักษ์กำลังรบไม่ให้สูญเสียมาก
เออแต่ต่อไป
ทั้ง
ผมว่าชาติต่างๆจะเกรงใจกันมากขึ้นนะ
ครับ
เรารู้ว่าเออประเทศนี้เนี่ยข้างบ้านเรามีแบบนี้ เออเราก็มีแบบนี้นะ ใกล้เคียงกันก็ ไม่ค่อยที่จะ กล้าที่จะห้ามหันกันเท่าไหร่
ครับในช่วงที่เปลี่ยนผ่านเนี่ยเป็นช่วงที่ จะเห็นอะไรที่มัน แปลกประหลาดมากมายง่ายขนาดนั้นเลยเหรอนะฮะคนค้าคนขายเนี่ยไปถามพ่อค้า นะว่า ทุกวันนี้ได้วันละเท่าไหร่เขาบอกมัน700 500 600ก็พอได้ค่าขนมลูกไปโรงเรียน นะทำไมมันแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงเนอะขายทั้งวันอะไรเงี้ยนะ
อืม ครับ
ก็ค่อยๆปรับกันไปแต่ อย่างเดียวที่สำคัญที่สุดก็คือความละโมบโลภมากนะความโลภเขาที่ไหนนี่ก็ พ่ายพังไปทุกที่ไปนะ
ครับอ่ะอีกสักเพลง
เพลงนี้ชื่อเพลงอยู่อย่างจงรักตายอย่างภักดีครับ Save กำลังพลเนาะอ๋อใช่ครับพี่สวัสดิ์ครับ คุณกนกวรรณบอก เกาหลีใต้เอาจริง
เอาจริงเอาจริงคือเกาหลีใต้เป็นประเทศที่เขาเอาจริง
นี่นี่นี่ อืม
คือพลเมืองของเขาถ้าหากว่าไปได้รับความเดือดร้อน
อืม
ณที่แห่งใดก็ได้ในโลกนี้นะ
อืม
รัฐบาลก็พร้อมที่จะ ช่วยนะครับ
อืม
คือเขาเอาจริงเอาจังไม่ปล่อยปละละเลยนะครับ
บทเพลงอยู่อย่างจงรักตายอย่างภักดีครับ
ครับ ก็พูดถึง การที่เรามีสถาบันพระมหากษัตริย์นะเป็นหลักยึดเหนี่ยวนะ
ครับ ใช่ครับทำให้เรา มีสตินะ
อืม
ถ้าจะว่าไปนะครับเวลาที่ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่9หรือรัชกาลปัจจุบันพระราชทาน พระบรมราโชวาทหรือพระราชดำรัสแต่ละครั้งเนี่ยสัมผัสได้เลยนะฮะสัมผัสได้เลยว่าพระองค์ทรงห่วงใยพระสงฆ์นิกรของพระองค์ขนาดไหนอย่างล่าสุดเรื่องของกองทุนหทัยทิพย์
ครับ
นะครับสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์หรือกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีนะครับที่ได้ พระราชทานแนวพระดำรินะครับในการจัดตั้งกองทุนนี้ก็เพื่อพิทักษ์รักษา ชีวิตของทหารหาญตลอดถึงพี่น้องประชาชนในพื้นที่ชายแดน นะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้กองทุนหทัยทิพย์ตั้งขึ้นแล้วนะครับได้รับบริจาคมา มากกว่า100 ล้านแล้วนะฮะ
ครับ
ก็จะเห็นผลในเร็ววันทันทีอย่างที่พระองค์ตรัสว่าก็ให้ช่วยกันกระจายผ่านสื่อเพื่อจะได้รู้ว่าบัดนี้เงินบริจาคของท่านได้ทำงานแล้ว
ครับ ดีมากๆเลยทีเดียวนะครับ
ครับ
พระองค์ท่านทรงมองการไกลมากทีเดียว
ครับนี่คือศาสตร์แห่งธรรมะพระราชาที่ว่าด้วยเรื่องราวของธรรมะธัมโมคือเรื่องของคุณธรรมนะครับที่จำเป็นไม่ใช่เฉพาะแต่ความรู้หรือวิทยาการเท่านั้นคุณธรรมศีลธรรมก็สำคัญอย่างยิ่ง นะครับวันนี้เวลาหมดเวลาลาไปก่อนครับผมสุธีสุขสากล
นพดล ทิติภาธร
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คนไทยใจดีนะใช่ครับ เศรษฐกิจไม่ดีนะแต่คนไทยใจดี <coughs> คือแม่ค้าพ่อค้าผมว่า เป็นยุคที่ต้องปรับตัวอย่างมากเลยนะฮะ
ครับ
เพื่อความอยู่รอดไม่งั้นทางออนไลน์ไปกินหมดอย่างเช่น แม้แต่ร้านค้าต่างๆที่ขายข้าวขายของนะเดี๋ยวนี้เขาก็ ใช้ระบบการขายทางออนไลน์
ต้องออนไลน์
ใช่ฮะ
ก็ทำให้ห้างต่างๆต้องมา ให้พนักงานไลฟ์สด ไม่งั้นรอคนไปเดินห้างเพื่อซื้อของนี่น่าจะลำบากนะ
ใช่ใช่เดินห้างนี่
ลำบากจริง
ช่วงหลังผมสังเกตได้เลยว่า บางตา
อืม
บางตามากเลย
ครับ
บางแผนกนี่เรียกว่าแทบจะร้างเลย
ใช่ๆแล้วทางเลือกของคนในการซื้อพวกสินค้าเหล่านี้เนี่ย
ยังนึกในใจแล้ว เขาขายยังไง
มันมีทางเลือกมากขึ้นทางออนไลน์
ถูกต้องถูกต้องปกติเนี่ยถ้าเราอยากจะได้อะไรเราก็ไปดูที่ห้างสิ
ครับ
ใช่ไหมฮะ ปรากฏว่าไปดูที่ห้างเราไป ดูราคาแล้ว พร้อมกับมือถือเขาเราเช็ค
อืม
ราคาทางออนไลน์ด้วยประมาณเดียวกัน
ครับ
เกรดเดียวกันแต่ทางออนไลน์มันถูกกว่า แถมจัดส่ง
เอา อย่างนี้ดีกว่า ผ้าไตรจีวร
อืม
นะถ้าหากว่า
ครับ
เราอยู่แบบพื้นที่ในไกลหน่อย
อืม
นะซื้อนี่แพงนะ
ครับ
สมมติว่าผมไป ที่บ้านผมเนี่ยเกาะพะงันเนี่ยซื้อผ้าไตรจีวรชุดหนึ่งอะแพงแน่แพงกว่าปกติ
อืม ครับ
สั่งออนไลน์
อืม
ราคากรุงเทพ
อ๋อ
ส่งถึงหน้าบ้าน
โอ้โฮ
นี่คนเวลาจะถวายชุดใหญ่ๆเนี่ยสั่งออนไลน์มานะ
อา ครับคุ้ม
ก็เป็นแบบนี้จริงๆนะ
อืม อืม
เอาสิ
ถูกต้องเลยนะครับรวมไปถึงของใช้อะไรต่างๆนะ คือบางคนเนี่ยนึกว่าตามร้านตามรวงต่างๆเราได้ไปสัมผัสเราไปจับดูนะ <laughs> ได้เห็นกับตาอะไรเงี้ยนะ ส่วนความจริงเนี่ยร้านออนไลน์ที่เขาได้มาตรฐานเขาก็รักษามาตรฐานของเขาดีเหมือนกัน
ครับถ้ารักษามาตรฐานได้โอเคแต่ว่าพวกเครื่องใช้ไฟฟ้าเนี่ยนะฮะบอกคุณผู้ฟังเลยว่า
ครับ อืม
มันต้อง เป็นเครื่องที่แบบมีประสิทธิภาพมีคุณภาพนะ
อืม
อย่าเห็นแก่ราคาถูกเห็นไหมวันก่อนที่มีเคส
อืม
ไดร์เป่าผมซื้อมาจากสื่อออนไลน์แล้วก็ลูกสาวลูกนำมาใช้ใช่ไหม
อาครับ อืม
ปรากฏว่าไฟดูดเสียชีวิตเด็กวัย10 ขวบเนี่ยนะ
มีมอกไหม
คงไม่มีหรอกครับพวกเนี้ย
เออเนี่ยเพราะฉะนั้นคนที่รีวิวในยุคปัจจุบันบางคนก็คอยฟังว่ามันมีมอกไหม
คือเราต้องเอาอย่างเช่นพัดลมเนี่ยก็ต้องมาตรฐานนะ
ใช่ครับ
ซื้อที่มาตรฐานหน่อย
อืม
เผื่อวันหนึ่งวันใดเนี่ยนะเราเสียบปลั๊กแล้วก็เปิดไว้
อืม
ลืมปิดแล้วออกไปนอกบ้าน
ครับมาพัดลมไม่อยู่แล้ว
<laughs> มันไปไหน
บ้านก็ไปด้วย
<laughs> ไปด้วย
<laughs> พัดลมก็ไม่อยู่บ้านก็ไม่อยู่
แต่ถ้ามีมาตรฐานยังพอลุ้นได้อยู่นะ
พอรุนได้อยู่ใช่เลยนะฮะ สมมุตินะฮะเรา <coughs> ดูแล้วพัดลมยี่ห้อนี้มัน ตีว่าราคา 1,200
ครับ
ไปเจอเขาขาย ถูก
ถูกกว่านั้นเยอะเลยอ่ะ
กว่านั้นหลายร้อยเลยนะครับ700 800อะไรเงี้ยนะฮะแต่ มันไม่มีมอกไม่มีมาตรฐาน
ครับ
เราจะยอมเสี่ยงเหรอฮะ นะ เรายอมจ่ายเพิ่มอีก300-400 บาทแต่ได้ความมั่นใจเนี่ยดีกว่าเยอะ
ดีกว่า
ถ้าเราต้องใช้ไปนาน
แล้วอายุการใช้งานเนี่ยมันนานกว่าด้วย
แน่นอนนะ เพราะฉะนั้น เสียน้อยเสียยากเสียมากเสียง่ายอันนี้ก็เป็นคาถาหนึ่งซึ่งควรจะต้องท่องจำเอาไว้ ของดีไว้ดี นะของดีไว้ดี นะครับ เหมือนรักน้อยๆแต่รักให้นานๆนะเท่านั้นสายันก็พอใจแล้วนะฮะ อ๋อเนี่ยพี่ออนก็ สั่งผ้าไตรทางออนไลน์เช่นกันโอ
อ้าวเห็นไหม้
เนี่ยนะ อันนั้นสั่งผ้าไตร
เราซื้อในพื้นที่มันแพงนะโดนบวกไปเยอะคุณดูที
ครับผมใช่ครับ นี่แหละ นะครับเพราะฉะนั้นเรื่องของการใช้ของดี นะฮะ ใช้ของที่มีคุณภาพมันก็สะท้อนถึง การใช้ชีวิตด้วยนะฮะ เลือก ของดีเลือกคนดีๆนะถ้าเรา มีรสนิยมที่ดี นะฮะชีวิตมันก็เป็น เรื่องที่ดีนะฮะ การรสนิยมที่ดีไม่ได้หมายความว่าจะต้องใช้ของหรูหราราคาแพงหรือแบรนด์เนมนะแต่หมายถึงว่าใช้ของที่
อืม
ได้มาตรฐาน นะครับเหมือนกับเพื่อน เพื่อนที่ดีมีหนึ่งถึงจะน้อยดีกว่าร้อยเพื่อนคิดริษยา เหมือนเกลือดีมีนิดหน่อยน้อยราคายังมีค่ากว่าน้ำเค็มเต็มทะเล นะครับเพื่อนดีๆอาจจะไม่ต้องมีเยอะนะครับแต่ว่าเราคบแล้ว สบายใจสนิทใจดีกว่านะบางคนต้องการเพื่อนเยอะๆนะ กลายเป็นว่าในจำนวนเยอะๆนั้นเราไม่สามารถที่จะการันตีได้เลยว่าเขาจะ ไม่ทำความ วิบัติให้กับชีวิต
ครับ
นะบางคนเนี่ย ถือว่าการมีเพื่อนเยอะมันเป็นเรื่องที่ดี เวลาจัดงานอะไรทีก็โอ้โหแจกการ์ดมั่วไปหมดเลยเนี่ยนะฮะ
อืม
<laughs> ให้คนมาเยอะๆไว้ นะครับให้คนมาเยอะๆไว้ทั้งที่รู้จักบ้างไม่รู้จักบ้างสนิทบ้างไม่สนิทบ้างเนี่ยนะครับ ปรากฏว่าพอมาเยอะเนี่ย นะมันฟังดูเหมือนจะมีบารมีนะแต่ว่าเกิดเหตุอะไรขึ้นมาเนี่ยมัน ไม่คุ้มกันนะ
อืม
ใช่ไหมฮะ
ครับ
รู้จัดงานวันเกิดเงี้ยจัดงานวันเกิดแล้วก็ พอใครรู้จักผิวเผินหน่อยก็แจกการ์ดให้เขามานะครับเขามาปั๊บเนี่ย ไม่รู้ว่าใครมาดีมาร้ายอย่างไรเราไม่รู้ควบคุมไม่ได้ นะมีตัวอย่างเยอะแยะเลยนะฮะจัดงานใหญ่แล้วควบคุมไม่อยู่
อืม ครับ
มันน้อยแต่ได้คุณภาพดีกว่านะ
ดีกว่ามาเยอะ
ดีกว่ามาเยอะๆแล้วควบคุมอะไรไม่ได้ สมมติมีคนบ้าๆบอๆมาสักคนหนึ่งเนี่ยงานเจ๊งเลยนะ
ๆครับ
ครับ
อืม
ขอบคุณครับคุณอัยรัตน์นะฮะผ้าไตรจีวรต้องดูนะคะถ้าราคาถูกมากอาจเป็นผ้าไตรเวียนซึ่งเท่าที่ทราบเพราะว่ามีเพื่อนร้านสังฆภัณฑ์เขาบอกให้ฟังนะคะแต่ถ้าส่งตรงจากโรงงานผู้ผลิตก็มั่นใจได้ค่ะ
อืม อ๋อ
เนี่ยนะ
ขอบคุณมากครับสำหรับคอมเมนต์นะครับ
ขอบคุณครับ พี่ออนี่สั่งจากโรงงานเลยนะฮะผ้าจีวรเมื่อคราว บวช ของลูกทุ่งเมื่อปลายปีที่แล้วนะฮะ
ครับ อ๋อผ้าไตรเวียนผ้าไตรเวียน
อาจจะเคยใช้มาแล้วหรือยังไง
อืม
ใช่ไหม
ผ้าไตรเวียน ที่เขาใช้สังฆทานแหละพวกวัดต่างๆอะไรพวกนี้
เหมือนสังฆทานเวียนน่ะเหรอ
เออ
<laughs> สังฆทานเวียน
<laughs> แต่ถ้าคุณภาพดีก็เวียนมาถึงเราได้
<laughs>
<laughs> อยู่ที่คุณภาพนะ
ครับ
ผ้าไตรก็มีหลายเกรดเหมือนกันใช่ไหมครับตามเกรด
ใช่ครับ แต่ผ้าบางทีผ้า
แล้วแต่ผ้า
มิสลินหรือผ้า
อืม
เขาเรียกอะไรผ้า คัตตอน มีหลายแบบ
อืม
ไหมสวิตก็มี
ครับ
ไหมสวิตก็จะเลื่อมๆหน่อย ขอบคุณพี่จันฟองพี่หนูนาพี่คุณกนกวรรณนะครับพี่ออนแล้วก็ทุกท่านนะฮะขอบคุณที่แวะมาเยี่ยมชมนะครับวันนี้วันศุกร์แล้วก็ เดี๋ยวจะมีนักจัดท่านอื่นๆมาใช้ห้องอัดต่อไปนะครับตอนนี้ 10:26 น.ครับ
ครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ